หืม ยังหอนๆอยู่จ้ะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel ค่ะพี่น้องมาพี่น้องมามื้อนี้จะพาทุกคนมากินก๋วยเตี๋ยวเด้อจ้ะก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะจ๊ะนี่อู้เส้น ต้มแล้วไม่ไหม้เด้อค่ะพี่น้อง อู้แต่แซ่บแห้งเดี๋ยวขอซดน้ำก่อน อืม ใส่เครื่องปรุงที่เพิ่นให้มาในซองก่อนค่ะพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวเรือต่อปากนะจ๊ะ เคยกินของเพิ่นหลายเทื่อแล้วเด้อค่ะพี่น้องเส้นเหนียวนุ่มสุดๆถูกใจเนาะค่ะ แคบหมูเอาไว้นี่ เอา ถั่วลิสงป่นจัดไปจุกๆใส่น้อยนึงเนาะค่ะพี่น้อง เผ็ด อืม คนจ้ะบัดนี้ คนก่อน อืมแต่แซ่บแห้ง เฮ็ดแบบว่าน้ำคลุกคลิกเด้อค่ะพี่น้อง ไผมักแบบเนื้อสัตว์หยังก็ใส่ได้เด้อค่ะ มื้อนี้เฮามักลูกชิ้นกับเลือดเนาะค่ะอยากกินก็เลยจัด อืม เส้น อืม แซ่บ หืม ยังหอนๆอยู่จ้ะ เส้นเหนียวนุ่มมากพี่น้องแซ่บ อืม โอ้ อืม อร่อยมาก กินแต่ก๋วยจั๊บหลายเนาะพี่น้อง เพิ่นขอมา จัดก๋วยเตี๋ยวหน่อย จัดไปเด้อค่ะพี่น้อง อืม เส้นคือแบบดีแห้งเด้อจ้ะ เหนียวนุ่มอีหลี เว้าหลายเทื่อเนาะค่ะ เพราะว่าเส้นเพิ่นแซ่บอีหลีพี่น้อง เส้นเหนียวนุ่มสุดๆ ก๋วยเตี๋ยวเรือต่อปาก สดใส่เลย ใส่มือเลยบ่พี่น้อง พริกจี่ หอม โหระพา แซ่บพี่น้อง เข้มข้น หอมกลิ่นแบบว่า ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกแบบชัดเจน อร่อย ก๋วยเตี๋ยวเรือต่อปาก อืม พริก พริกจี่ หอม อร่อย อืม สามหัว นัว เอาละค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้เนาะจ้ะก๋วยเตี๋ยวเรือต่อปากเนาะค่ะพี่น้องนี่ แพ็กเกจจิ้งเพิ่นแบบนี้เด้อค่ะ เส้นเหนียวนุ่มมากใครอยากกินคือหมวยเนาะถ้าผู้ใดหาบ่เจอเดี๋ยวหมวยจะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ใต้คอมเมนต์อีกที่หนึ่งเด้อค่ะ คือเก่าเนาะคะพี่น้องถามว่ากินสดรวดกินมุมมามกินบ่สุภาพจังไดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้าแล้วก็ถ้าใครมักคลิปนี้มักเมนูก๋วยเตี๋ยวก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมวยนำเด้อจ้าสำหรับมื้อนี้ไปแล้วเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ